สวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับผมพีเวอร์เยสครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม BlockPost นะครับเป็นเกมฟรีใน Steam นะครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักเกมฟรีใน Steam เกมนี้ครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่ามันสนุกแล้วก็ น่าปวดหัวขนาดไหนนะครับคือเกมนี้เป็นเกมที่ยิงกันตายยากมากนะครับผม เป็นเกมที่ ท้าทายเกมหนึ่งนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปเกี่ยวกับเพลงมากเกินไปนะครับผมว่าตอนนี้เริ่มติดการร้องเพลงเริ่มชอบการร้องเพลงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปวิดีโอเลยนะครับผม แต่งโจรมาเชียว <laughs> จะไปปล้นใครเนี่ย เฮ้ยโจรปล้นใจไปเลยดีกว่า เฮ้ยแบบไหนดีวะ ไหนคนเยอะๆเอาแบบนี้เลยแล้วกัน ทีม deathmatch เฮ้ย deathmatch แหละdeathmatch ดีกว่า มา เขาบอกกันเลยว่าเกมนี้ผมยิงไม่เคยได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้า โอ้โหแม่นเกินเมื่อกี้อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห ขุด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 เฮ้ยมีใครวะใครวะเมื่อกี้ เธอคือใครเอือ เปลี่ยนปืนดีกว่า วิกเตอร์เฮ้ย เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า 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 อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนกันจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยได้ยินขวา ขวามาหลบก่อน แมทริกขอหัวสักหนึ่ง อุ้ยโอ้โห ยิงไม่เคยตาย บอกกันเลยเกมนี้ ยิงตายยากมากไม่รู้ทำไมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ มันไม่ตายโอ้โหนัดสุดท้ายพอดี <laughs> เฮ้ยเตะใครอย่าเตะเราต้องโอ้โห AK เต็มหน้าเลย บอกกันเลยนะครับว่าเกมนี้ปืนทุกอย่างขายได้หมดนะครับ นะ มันเป็นเกมที่ ปืนโอ้โห AK มันแรงอย่างวะต้องเจอปืนนี้ผมแล้วแหละ เดี๋ยวต้องเจอปืนนี้ผมนะ จัดเลยปืนนี้โอ้เสียงทีวีอีกแล้ว นี่ เป็นไงล่ะเข้าหัวไปเลย โอ้เลือดเหลือ12โอ้โห เพิ่มเลือดไงวะเพิ่มเลือดไม่เป็นครับตั้งบล็อกไปก่อน นี่ ขุดขุดขุดนี่ป้อมปืน หุ้ยย่อใส่ด้วยโอ้โห เกิน มีการย่อใส่โอ้โห หนักเกินอุ้ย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 หลบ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  The Matrix The Matrix เฮ้ยเอาดิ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  โอเคเฮ้ยทำไมเขาโหดจังวะ ไม่น่าเลยนะ เฮ้ยเข้าหัวนึงโอ้โห อะไรครับเนี่ยดูเวกเตอร์เวกเตอร์หนูเวกเตอร์ดีกว่ามา ขุดแม่งเลย นี่ ไมค์ครับมีความสูง2บล็อกใช่ไหมอันนี้มันมีความสูง3บล็อกครับท่านผู้ชม คือเป็นอะไรที่ นี่แตกหนึ่ง อุ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ นั่งก่อน พี่ไต่ไปข้างๆได้ด้วยเหรอไต่ไปดีกว่า จะไปตุยพัดตอนตุยพัดตอนต่อบล็อกด้วยนี่ เฮ้ย แตกหนึ่งครับโอ้โหหลบหลบ งง งง เอาเยอะโอ้โหติดเกาะหมดเลยโอ้แดงๆนี่คือเกาะใช่ไหมโอเค โอ้โหยิงไปติดเกาะ ไม่เข้าเลยสักตัว อุ้ย ดูดิ เปิดมาโอ้โหเขามีแต่ปืนกลระยะไกลดูของผมดิ มีอะไรเวกเตอร์แล้วก็ปืน snipe เอามาทำไมไม่รู้หาซื้อปืนเล่นไหนไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ก็ จู่โจมแบบสายฟ้าแลบ เฮ้ย ข้างบนไม่น่าจะมี มาตุยตรงนี้ดีกว่า อ้าวเพื่อนรัด sniper หลอกเจ้า เขามีแต่ลิงหลอกเจ้า เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ้าวตก โอ้ย นี่เข้าหัวไปดิไอ้น้อง น้องไม่รู้แล้วซะแล้วว่าพี่เอือ ว่าพี่คือใครไม่น่าโม้ อ๋อใครวะ โอ้โห คิดจะมาตุ๋ยป้อมพี่ คิดจะมาตุ๋ยฐานพี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้น้องใครวะเมื่อกี้ ไอ้หนูไอ้หนู แตกสองไปดิแตกสองไปดิไอ้หนู ไอ้หนูเอาไง ไอ้หนูจะเอาไงกับพี่เฮ้ยตายตายตาย วู้ sniper ซะด้วย อุ้ยโอ้โห XM8 ก๊อป Free Fire ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยมี XM8 ซะด้วยเดี๋ยวต้องเจอละเดี๋ยวขุดดีกว่า เป็นตุ่นชอบขุด แทะ อ๋อ โอ้โห EN94 ทำไมมันแรงจังวะอย่างนี้ต้องซื้อเก็บไว้เป็น ของประดับซะแล้ว ประดับ ID ประดับ ID เฮ้ย ตุยเพื่อนพอดีเลย มันต้องมีใครสักคนที่คิดจะล่อแหลมเหมือนเราเนี่ยเลยมันต้องมาตรงนี้แน่ๆนอนเลยนะท่านผู้ชม ผมจะคอยดูว่าใครมันจะมาติดกับดักของผม เดี๋ยวผมขอค่อยๆคานไปดีกว่า ไม่ตายมันไม่ตายวะติดเกาะ เฮ้ย เอาจริงๆนะคือ จะเอาเกาะอะไรไว้นักหนาวะ อุ้ยไม่ตายอีกแล้วหนีดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหเต็มหน้า EN94 โอ้โห อย่างนี้ต้องเจอผมแล้วละโอ้ยทำไมมัน ต่อบล็อกดิต่อบล็อกดินี่ไหม โอ้โห จะไปเลยเกมดี ดูด เกมดีมาก เกมฟรีด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหยิงตายโคตรยาก แล้วปืนไม่โคตรโกง คือ กูต้องไปซื้อปืนมาสู้กับมึงใช่ไหม กูก็จะสู้มึงได้ใช่ไหม ฮะ กูเจอแต่ตัวอะไรไม่รู้ไม่แข็งชิบหายเลยยิงไม่ตายสักทีดูปืนผมดิ เวกเตอร์แล้วดูปืนเขา EN94 กุญแจก็ไม่ให้เปิดกล่องมีแต่กล่อง มีแต่กล่องไม่มีกุญแจคืออะไร อยากรู้แค่นี้แหละ แล้วมึงจะให้กล่องกูมาทำเพื่อไม่มีกุญแจให้ เฮ้ยวนอยู่ดีได้อยู่ที่2โอเคปะ ต้องขึ้นแล้วล่ะ โหโคตรโหดเลย ดูจากคะแนนแล้วห่างกันประมาณ1 เอเคอร์ไม่ใช่ละ คนละเรื่อง เอาเรื่องนะคนนี้ตุ๋ยเอาเรื่องนะ เฮ้ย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 หลบหลบ The Matrix The Matrix ตุ๋ยข้างดีกว่า มันไม่ตายโอ้ my god กระสุนเบิดโอ้โหจบละ เฮ้ย152ต่อ48น่าลองอีกสักแมตช์เนาะ เอาปืนนี่ดีกว่า SL8 จัดไปเลย sniper มีแต่ snipe นั่นแหละ ไม่มีปืนกลกับเขาดีๆเลยนี่มีแต่เวกเตอร์อะไรไม่รู้ หน้าหมันไส้ เสียงขุด คือ ตรงไหนวะ เดี๋ยวเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนสองโดนสองโดนสองหลบก่อน The Magic The Magic อุ้ย อุ้ย VS Weapon What the fuck นี่จากหนึ่ง โอ้ โห ว้าว ว้าว ประสบการณ์ที่ดีมาก ไม่ดิ หุย หุยเวก VS เลย VS ทำไมมันแรงยังวะ ไม่ตายมันไม่ตายติดเกาะติดเกาะติดเกาะโอ้โห ดูดิ ผมจะสู้ไงเนี่ย บางทีก็เกินไปนะ โกงเกินไปนะ ผมต้องเลือกเซตดีๆแล้วเอาแล้ว แล้วตัวบั๊ก what the fuck <laughs> ไม่เกิดอ้าว ตายละ โอเคแมตช์ที่แล้ว ไม่เกิด มาแมตช์ใหม่โอ้โห อะไรไม่รู้เกมนี้มีปัญหาเรื่องด้านเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เซิร์ฟเวอร์เป็นเกมที่เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะผมว่า นะเขาพิมพ์อะไรเขาไม่รู้เขาบาดเคดบะใช่ไหม เฮ้ยได้ยินเสียง แถวแถวด้านนี้ ด้านหลังผม ก็ปาระเบิด เฮ้ยมีอีกหนึ่งคนตรงนี้ แล้วเขาต้องเจอผม อย่างโหดร้ายทารุณเฮ้ยโอ้โหตุย มาตองไหมเนี่ยกอซ่าด้วยโอ้โห ปืนอะไรของเขาวะ แตกหนึ่ง เอาดิเอาดิ แม่นนะครับ ไม่อยากจะโม้โอ้ยเพื่อนก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยมีชุดปฐมพยาบาลมีด้วยเฮ้ย เฮ้ยเขานัดละ20เลย เขานัดละ20เลย โอ้โหแรงจังวะ ลุงผมเขานัดเท่าไหร่ เขานัดละ10เขานัดอะ อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไรลบก่อนเฮ้ย โอ้โหไม่แตก ปืนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวใช้สไนดีกว่าสไนน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะ โอเค แบบนี้ นั่นไง เฮ้ย นึกว่าเล่นมาริโอกระโดดดีจัง หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย อะไรจ้าอะไรจ้า แตกหนึ่ง เป็นไงล่ะ เข้มๆไปเลย เข้มๆเดี๋ยวจะเจอเลยใคร ได้ยินเสียงยิงปืนตรงไหนไม่ได้วิ่งใส่อย่างเดียว ไม่ใช่วิ่งไปยิงนะวิ่งไปตายเฮ้ยเกาะ ติดเกาะโอ้โห บางทีก็แน่นหนาเกินเฮ้ยเจอ เฮ้ยโดนนัดหนึ่ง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 เพื่อนเฮ้ยสวย โอ้โหเลือดเหลือ21บางทีก็แม่นเกินนะ ทำไมเรายิงเขายิงเข้าเอาเนาะแงะอยู่มันเขายิงเราดูดิแป๊บเดียวตาย ไม่รู้คืออะไรนะ คนอื่นจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่า เข้าหัวไปไอ้หนู ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย อยู่ใส่เนาะมาทีนี้ ไหนนะ เนียนเลยนะครับเนียนเลยนะครับ ติดเกาะติดเกาะติดเกาะนี้ก่อนอุ้ยเลือดเหลือ15เลือดเหลือ15โอ้โหโอ้โห มีดักซุ่มดักซุ่ม เขาเรียกว่าดักไหมเนี่ย โอ้โห เขาดูเดือดกันจังวะโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ จะไปหนูจะไป ไอ้หี เจอเวกเตอร์ด้วย เตอร์ ปืนเดียวกันทำไมเขาแรงกว่าวะ ติดรุนใช้รุนอะไรวะเนี่ยรุนเจาะเกาะไหมเนี่ย ไม่แรง แรงเท แรงปลาล่ำปลาเหลือ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย เป็นไปได้นี่ เจอสเตลยิงซ้ำศพแม่ง ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ปืนพกซะด้วยเพื่อนมาขุดอะไรแถวนี้ ก็กำลังบวกกันมันเลยเพื่อนมาขุดอะไรเล่นก็ไม่รู้เข้าหัวหมด เฮ้ย โอ้โห my god โอ้ my god โอ้ my god เดือน15ว้าว เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลย อะไรครับเนี่ย ขึ้นไปข้างบนดีกว่าขั้นต่อบันไดให้ดีมาก เฮ้ยเข้าหัวไป นี่พี่เหมาะกับ sniper ไอ้หนู เจอ sniper พี่ไปโอ้ยระเบิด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  ระเบิดกลางอากาศเลยเว้ย <laughs> เกมนี้มันเถื่อนนะวะ คือเกมนี้มันเถื่อนเถื่อนแปลกๆอ้าว ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ ไม่ตายมันไม่ตายลูกสุนหมด นี่ปืนพกปืนพกมีไว้ทำไมปืนพกมีไว้ประดับเอว เพื่อ ขึ้นมาเยอะซะเลย เยอะซะเหลือเกินอย่างนี้ต้องเจอผมแล้ว เดี๋ยวพี่จะต่อบล็อกไปเองนะน้องๆนี่เลย เฮ้ย มาดิไฟไฟไฟยืนไฟไฟไหมล่ะไฟไฟไหมล่ะ เออ โอ้โห อีเอ้ยไอพอน ES เลย ES เพื่อนมาตกแต่งบันไดได้ดีมากเลยเพื่อน มันมีประโยชน์อะไรวะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ยิงไม่ตายเลย เฮ้ยตั้งป้อมก็แตกนะครับตั้งป้อมก็แตกนะครับโอ้โหระยะไกลขนาดนี้เข้าหัวก็ เปิดโหลกครับน้องๆเปิดโหลกอ่ะ เดี๋ยวต้องลองแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนมีด โดนมีดตุ๋ยโอ้โหตุ๋ยเกิน มีดตุ๋ยดากนี่เลย เฮ้ยโอ้โหลูกสุนหมดลูกสุนหมดโคตรไวเลย เฮ้ยต้องสไนแล้วแหละจังหวะนี้ กี่ครั้งแล้วพูดว่าต้องสไนแล้วอะไรเนี่ยสไนไปก็กากเหมือนเดิม เฮ้ย ทำไมครับทำไมครับ โอ้โหโอ้โหไม่รู้ข้างหลังมีด้วย ได้เลยอย่างนี้ อย่างนี้ต้องสไนจริงๆแล้ว นี่แตกหนึ่งครับ โอ้โหมีด มีด มีด โอ้ my god มีดทำไมมันโหดจังวะ อย่างนี้ต้องเจอผมแล้วละ ปืนพกเนี่ย ไม่เลยแท่งอัน แท่งบังเอฟเลย <laughs> แท่งบังเอฟเลยทำอะไรไม่ได้ เจอผมแล้ว ไม่น่าไหวไม่น่าไหว ใช้นี้ดีกว่า sniper เฮ้ยไม่ใช่ วิกเตอร์ โอ้โหตกใจหมดเลย บางทีก็ หัวแตกไป เหือมาแต่ไหนวะ <laughs> ยังไม่รู้เลยนี่ว่ามาแต่ไหน เฮ้ยไม่ตาย เป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก เอาตกใจหมดเลยนึกว่าไข่ เพื่อนมาทำอะไรด้อมๆมอๆเหือ EN94 แล้วมันแรงยังวะ ยิงเข้านัดทีละ20เลยไหมเนี่ย แล้วเราก็ยิงสู้เขาไม่ได้อีกแค่นิดเดียวก็ชนะเอ้ยเขาก็ชนะ อุ้ยไม่ตาย อีก2แต้มเหรอ เกมร้อยไหมเนี่ยไม่ใช่นะครับเราตามอยู่5แต้มนะครับเราต้องเก็บมาให้ได้เดี๋ยวพี่จะเก็บ5แต้มนี้เองนะครับน้องๆEN95 ทำไมมันแรงจังวะ ไม่ไหวเลย อย่างนี้ต้องเจอเลย ไม่ไหวเลยเฮ้ยมาเขียบโอ้โห ลดไปครึ่งหนึ่ง โอ้โห บางทีก็เกินไปนะ ช่วงนี้ก็ ลงคลิป cover ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ2คลิปแล้วก็มีคลิปเก่าอีก แต่ลบไปแล้วนะครับลบทิ้งไปแล้ว ว่ารับเสียงตัวเองไม่ได้เสียงเหี้ยเกินนะ <laughs> อันนี้ก็ว่า <laughs> อันนี้ไม่ลบนะ <laughs> จะลงไว้เลย แล้วเรา มาเจอกันในเกมกันดีกว่านะท่านผู้ชมนะหลังจาก เราไม่ได้เจอกันไม่ได้เล่นเกมมาค่อนข้างเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานนะครับท่านผู้ชมเราก็กลับมาเล่นเกมเอ้ย คุณนึกว่าเพื่อนยิง เราก็กลับมาแล้วนะครับ อุ้ยแตกหนึ่งอยู่นะอักนะ อักเอาเรื่องนะ ต้องเจอพี่สเต็ปจุกส์ ขั้นสุดยอด สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ย เป็นกระสุนแป๊บอย่าตุ๋ยอย่าตุ๋ยอย่าตุ๋ยได้โปรด พี่ไม่ชอบคนตุ๋ยนะ พี่ชอบคนแบบอะไรเจอมาเจอซึ่งหน้าน้อง พี่ไม่ชอบให้โดนตุ๋ยด้วย มันรู้สึกไม่ดี ยังไงไม่รู้ เฮ้ย หู เวกเตอร์แลกกันเลย อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เฮ้ยอันนี้มัน หน้ามันจะทำเหมือนแบบทีนะปลาพั่วไปเลย <laughs> ปลาพั่วใส่หัวเลย ไหนใครจะมาสู้ไหนใครจะมาสู้พี่ตั้งป้อมปราการไว้รอแล้วนะจ๊ะ เยอะเกินบางที ก็สู้ไม่ไหวนะมันก็เยอะเกินไปนะท่านผู้ชม เนี่ย ยิงไม่เคยตายเลย แล้วพอเขายิงเราปอแปะปอแปะแป๊บเดียวตายเห็นไหม ยิงเขาเข้าหัวหลุดปึ๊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 ดไม่ตายแล้วเขายิงเราอะไรปอเป๊ะปอเป๊ะแตกเลย คืออะไรวะ ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งเลยนะเกมนี้นะท่านผู้ชม แต่มันดีตรงที่ปืนมันมีราคานะ มันอาจจะเป็น pay to win เหมือนเกมมือถือบางเกมก็ได้นะท่านผู้ชม มันใช้ระบบแบบ pay to win นะไม่ใช่แบบ ฝีมือดีจะชนะได้นะมันเกี่ยวกับการเติมหรือเปล่า ปืนใครเติมก็มันก็จะแรงใช่ไหม แล้วปืนสายฟรีอย่างเรานี่มันก็ แบบยิงเข้านัดทีละ3ทีละ2ทีละ10อะไรประมาณเนี้ยแต่ปืนสายเติมไม่ยิงเข้าทีละ20อย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวไหมวะ ยิงแม่งนี่ สะบัดเมาส์ยิง เหมือน pro player แต่ที่จริงไม่ใช่อะไรหรอก มั่วอย่างนั้น <laughs> มั่วอย่างเดียวเลย ยิงมั่วอย่างเดียวเลยสาดไปเลย แลมโบ้ลูกกระสุนมี30นัดอะคิดดู ปืนแค่นี้ลูกกระสุน30นัดก็เข้าหัวไปเลยครับ เฮ้ยเข้าหัวไป2อะเปิดโหลกไป2อะน้องๆแบบโหลกแตกไป2อะก็พี่ชนะอะ ก็ทีมพี่ชนะอะครับ ก็แค่นี้อะก็ชนะ ไม่ เฮ้ยมันเท่อะเฮ้ยแต่งตาเลยมีหนวดมีเขาด้วยนี่ อย่างนี้ดีวะนี่เลยหรืออย่างงี้ชอบ เดี๋ยวดูกล่องดูดิ กล่องดูดิ กล่องได้ฟรีดูกุญแจครับ ดูกุญแจครับทุกคน 0.25 ดอลลาร์ มันเท่าไหร่มาดู มันเท่าไหร่7 บาท แล้วผมมี2 บาทคืออะไรครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะพากันไปซื้อ ปืนในเกมกันนะครับทุกคน นี่เลยเดี๋ยวผมพาไปซื้อปืนเลยนะ เดี๋ยวไปหาปืนดีๆเล่นนะครับท่านผู้ชมแล้วเราจะเอามาเคียนในคลิปหน้านะ ไปดูปืนกันเลยดีกว่า กล่องนี้น่าสนใจนะครับท่านผู้ชม หรือเราจะเอาปืนอะไรที่เราโดนยิงบ่อยๆวะ จะเป็นพวกAK ประมาณนี้ใช่ไหม ไวสั้นไม่น่าใช่ ไม่น่าที่จะใช่เลย เดี๋ยวขอดูดิปืน200โอ้โห ดูดิ ปืนมีแต่ขู่แพงๆทั้งนั้น มันต้องสุ่มมันต้องใช้โชคมันต้องใช้ลาภนะ เลเวลเคสนี่มึงถูกมากเลยนะแต่กุญแจโคตรแพงเลยนะท่านผู้ชม อย่างนี้ผมต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้วแหละเดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาใหม่ รีตลาดใหม่กัน รีตลาดใหม่ดิโอ้ นี่เลยเดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนมาซื้อกล่อง อันนี้ ซื้ออันนึงพอเงินไม่มีอยู่2 บาท <laughs> ซื้อไปอันนึงโอเค ซื้อยังวะ ซื้อแล้วนะครับท่านผู้ชมซื้อแล้วเหลือ1 บาท เหลือ1 บาทเราไม่ทำอะไรเรามาซื้อกุญแจต่อ <laughs> กุญแจนี่มัน5 บาท โอ้แพงจัด แล้วเราต้องเอาตั้งแต่ถูกๆนะครับแล้วเราไปเก็งกำไรเอานะครับโดยการขายปืนนะครับน้องๆนี่ เรียบร้อยเงินเราเหลือ 0.59 แล้วของเราได้ยัง โอเพนออกมา ของไม่ได้ของเข้าช้ามาก โอ้โหของเข้าช้าเกินนี่ไงมันสามารถตีเอาเลเวลได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม น่าจะใช่นะ Start a plus แบบรวมปืนอะไรประมาณนี้ครับระบบรวมปืนอะไรประมาณนี้ครับ ผมได้กุญแจ นี่เอาเลย โอเคผมได้แล้ว นี่เลย อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้เป็นภารกิจอะไรต่างๆนะครับ นี่ผมได้ ของมาในกล่องเรียบร้อย ผมก็เปิดเลย เพื่อได้ปืนดีๆกับเขามั่ง เปิดเลยลุ้นเลยแล้วกัน ดูสิ โอ้โห M21 มีแล้วครับ เอามาทำไม เฮ้ย ทำไมมันสีแปลกๆมา มันก็เหมือนเดิมไหมเนี่ย มันก็เหมือนเดิม มีประโยชน์อะไรครับเนี่ย ขายเอาไปขายเก็งกำไรไหม <laughs> Level Class Level Class เหมือนกันหมด เปิดสักกล่องเถอะ ได้กุญแจดอกละ5 บาทมาแล้ว ไม่ขาย เปิดอย่างเดียว ดูซิว่าเราจะได้ปืนอะไรดีๆไหม กอซ่า โอเค กอซ่า ดูอัตราของมัน Fire rate โคตรเร็ว แล้วดูมันเทียบกับเวกเตอร์เลย โอ้โห ปืนอะไรรัวยิ่งกว่าเวกเตอร์อีกนะกอซ่า โอเค เรานายไว้ละกันนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาเป็น อะไรดี นี่แหละ โอเค คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ พามาเล่นแล้วก็ดูหน้ามันด้วย <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผมกับเกม BlockPost นะครับผม โอเค เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับ สามารถมาเล่นกันได้นะครับ บ๊ายบายนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บๆ